ต้อนรับเข้าสู่ห้องน้อยๆของน้ำอ้อยคนบ้านๆนะคะ ขออนุญาตไลฟ์ 15 นาที 20 นาทีโดยประมาณเนาะค่ะ พระจันทร์จะลับขอบฟ้าแล้ว เพราะว่าฟ้าสิสว่างแล้วเนาะค่ะ แล้วก็นั่งที่เดิมค่ะ ประตูหลังบ้านเนาะค่ะ มาชมธรรมชาติกันตอนเช้าๆ ตื่นขึ้นมาก็ทำภารกิจตอนเช้าเนาะค่ะ เตรียมกับข้าวค่ะ หุงข้าว ทำกับข้าวเนาะ ตอนเช้าๆ ยังบ่ได้ไปหาซื้ออิหยังเลยค่ะ <laughs> ว่าสิซื้อของมาปลูก รอฝนอยู่จักหน่อยก่อน ซื้อพวกพริกพวกมะเขือ ซื้อพริก ซื้อมะเขือ ซื้อนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ มาปลูกไว้ถ้ากิน เป็นยังไงคะ ตื่นแต่เช้าๆ ขอโทษขออภัยนะคะ ตอนนี้ระยะช่วงเวลานี้น่าสิบ่ได้เข้าในไลฟ์สดเนาะค่ะ ไม่ได้เข้าในไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ ก็ไปเป็นบางบ้านเนาะค่ะ <laughs> ถ้าเจอก็เป็นเข้าไปเป็นบางบ้าน แต่ส่วนมากก็สิหลังบ้านหลายกว่าเนาะ เพราะว่าเบิ่งคลิปเนาะ ไลฟ์ก็ประมาณหนึ่งนี่แหละเนาะ แต่เจ้าของก็ไลฟ์อยู่ค่ะ 15 นาที 20 นาที <laughs> โดยประมาณเนาะค่ะ เพราะว่าบ่อยากรบกวนเพื่อนๆปานใด ตื่นเช้ามาก็เปิดไลฟ์ไว้แล้วค่ะ เครื่องหนึ่ง โอ้ เปิดชมคลิปเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถ้ายาวหลายก็เปิดถิ่มไว้ เฮ็ดภารกิจก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณท่านที่อยู่ข้างบนนำเด้อค่ะ บ่แม่นไก่เจ้าของเด้อค่ะ แต่มาแต่เช้าเช้า แสงตะเว็นกำลังขึ้นเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิเห็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ตลอดนะคะกับเสียงพิณเนาะค่ะ เสียงพิณบรรยากาศตอนเช้าๆ เพราะว่าตอนค่ำบ่เห็นค่ะ แสงตะเว็นตกดินบ่เห็นนะคะ เพราะว่ามันอยู่อีกมุมหนึ่งเนาะ เราอยู่ข้างหน้า ทางเหนือค่ะ เราบ่ได้อยู่ทางทิศตะวันตก ก็เลยบ่เห็นแสงตะวันตกเด้อค่ะเด้อ แสงตะวันตกดินเลยสิบ่เห็นจักเทื่อ มีแต่เห็นแต่ตะวันขึ้นเนาะค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะพี่เจวี สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่วี อ้อยบ่ได้ไปหาพี่วีแต่เมื่อวานนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปแน่บ่ไปแน่ ลางเทื่อก็ไปหลังบ้าน ไปชมภูหลังบ้านเนาะ <laughs> แม่นค่ะพี่วี บรรยากาศบ้านๆ เนาะ <laughs> นั่งอยู่หลังบ้านเลยเด้ นั่งอยู่ประตูหลังบ้านเลยค่ะ <laughs> อีกเครื่องเปิดให้อันพี่ๆ น้องๆ อยู่ค่ะ มันยาวก็เลยบ่ได้เอามานำ ก็เลยบ่เอามาถือ ก็สิเห็นบรรยากาศแบบนี้ตลอดเด้อพี่วีเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ บัดทีนี้ คุณสิทธิ์บ่คะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จะเป็นอันมีหลายชื่อเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ถ้าบ่ได้เป็นเพื่อนกันก็ฝากคอมเมนต์ไว้หลังบ้านได้เด้อค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็ขอบคุณมากมาย <laughs> สิแม่นที่รักแม่นบ่คะ อ่านให้ถูกนะว่าซั่น อ่านไม่ถูกว่าซั่น ข้อยบ่มาเด้อว่าซั่น โอ้ยเนาะ บ่มาก็ซ่างแล้ว บ่ได้เอาแว่นตามาแหม โอ๊ย <laughs> ที่รักอ่านบ่ถูกอ่านบ่ถูก <laughs> Hello my friend อิหยังสิทะ โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะสาวลาวใต้ อันข่อยบ่เก่งข่อยบ่เก่งอันภาษาทางนั้นปานใดเดะ คุณอดุล <laughs> อ่านติดๆขัดๆก็สิว่าข่อยอ่านบ่ออกอีกเดะ <laughs> ข่อยบ่เก่งทาง <laughs> ไอ้นั่นปานใดเด้อนั่นน่ะอ่านธรรมะนะ สวัสดีนะคะสาวลาวใต้สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีเช่นกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> อ่านแต่อันอิหยังก็ อีหังพลังบ่ เดี๋ยวๆโอ้ยเนาะ <laughs> ไปซะแล้วภาษาเจ้า ก็รู้อยู่ว่าเจ้าอันนั้นเนาะ เจ้าอ้อยคันอ่านติดๆขัดๆก็สิไปคนละแบบมัน ขอบคุณมากมายนะคะ สาวลาวใต้ คุณอดุลคืออันตื่นอันแต่เช้าแท้ อ้อยขึ้น15นาทีนะคะเด้อขอบคุณมากมาย15นาทีโดยประมาณ แล้วอ้อยก็บ่ได้ค่อยแว่นค่อยไปไลฟ์สดพร้อมนะ บรรยากาศคงจะดีมากนะคะ บรรยากาศดีอยู่ค่ะ สาวลาวใต้กันทางพุ่นก็น่าสิบรรยากาศดีอยู่เนาะ อันยามมื้อเช้าๆแหม กลับไปกรุงเทพแล้วบ่ <laughs> ซะแล้วนั่นแล้ว อ่ะก็จะเอาอันนั่นไหม สิทธมาธุ อีหังพลังติ โอ้ยเนาะ ซั้นแล้วมันก็สิอ่านว่า โอ้ยนั่นแหละเจ้าข่อยก็สิบาปคือกันแล้วข้อยก็บ่อยากอ่าน <laughs> ภาษานี้ก็บ่ถนัดปานใดเดะ แต่อรหังก็อรหังโลดเนาะ ก็ยังบ่ได้อยู่ มื้อนี้คือมาฮอดบ้านพี่ได้เนาะบัดนี้ คุณอดุล ฮะ ปกติโดนแล้วเด้บ่ได้เจอคุณอดุล มาแวบๆ ก็ไป เพราะว่าอ้อยขึ้นบ่โดนค่ะ อ้อยก็ขึ้นแวบๆ คือกัน 15 นาทีก็ลงแล้ว ส่งงานมื้อละนิดละหน่อยเอาเนาะ บ่ได้ส่งงานมื้อละหลายดอกค่ะ พี่วีน่ะ พี่วี ฝนตกบ่ทางพุ้นคะ ฝนตกบ่ ทางกรุงเทพฯ จักหน่อย อันนั่นก็ไปมายากเนาะ คันฝนตกก็เลย ฝนตกสองมื้อ บัดนี้หมอกลงยามมื้อเช้า <coughs> หมอกหนาตึกเลยก็บ่กล้าออกจากอันนี้เลยค่ะ เห็นหลังคาบ้าน <laughs> อยู่ประตูเลยคุณอดุล <laughs> นั่งอยู่ประตูเลย ย้านเจ้าของเป็นหวัดแหม ย้านเจ้าของเป็นหวัดแล้วบ่ย่างออกไปเลยค่ะ ถ้ามื้อใดบ่มีหมอกก็สิย่างไปทาง นาเพิ่นไถให้บ่ทันได้แล้วอยู่ เพราะว่าฝนตกก็เลยบ่นั่น ก็ย้านมันนั่น ย้านขี้ไถบ่แตกเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาไถให้อยู่หลังหนึ่ง สวัสดี คุณสาวลาวใต้เนาะค่ะ จากอันพี่เทวี พี่เทวีบ่ต้องอันเอาชื่อเต็มของคุณนะ <laughs> เดี๋ยวอ้อยอ่านบ่ออกอีก <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอ้อย <laughs> ย้านขี้ไถเป็นก้อนมันบ่ทันนั่นน่ะ เพราะว่าน้ำมันแช่ ก็น่าสิมื้อสองมื้อมันจั่งสิมาไถให้ ให้มันแห้งจักหน่อยมั้ง แล้วก็สิได้อันขุดโพนแล้วล่ะพี่วี เอาโพนตรงนั้นล่ะ สิปลูกผักค่ะ สิปลูก สิเอามะเขือ เอาหยังมาปลูก นี่สิขุดโพนลง ขุดโพนสองหม่องสามหม่องนี่ล่ะ เอาพริกเอาหยังมาปลูก เอาพริกเอามะเขือ เอานู่นนี่นั่นมาปลูกไว้ถ้ากินเจ้าของนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายยังสาว อ๋อ พี่เทวีก็สวัสดีคุณทุกบ้านนะคะเนาะค่ะพี่วีนาสิเฮ็ดธุระอยู่ พี่เทวีดีจ้าเนาะค่ะ จากผู้บ่าวทางไหนดุเนี่ย เดี๋ยวรอฝนจักหน่อยค่ะเดี๋ยวสิได้ขุดโพนออกพลังเนาะ <laughs> ขุดโพนไว้ปลูกผักก่อนค่ะ <laughs> สวัสดีคุณสิทธา <laughs> สวัสดีคุณยายยังสาวเนาะค่ะจากคุณพี่เทวี ก็น่าสิได้ ฤกษ์ได้ยามมื้อนี้ล่ะค่ะ ฝนมันซาแน่แล้วแล้วอ้อยสิก็เริ่มสิเริ่มขุดโพนแล้วค่ะ เอาโพนปลูกผักจักหน่อยกันเพราะว่ามันมีโพน 2-3 บ้านอยู่ <laughs> จั่งใดคุณอันยาวยังสาวดีจ้าเนาะค่ะ ยาวยังสาวเพิ่น อัน หาเลาะนี่ค่ะพี่เทวีสวัสดีค่ะเนาะค่ะ เป็นใดคุณยายยังสาว <laughs> อันฟื้นแล้วไปฟื้นแล้วไป มื้อสองมื้อสามมื้อแล้ว เนาะ ไล่จากสงกรานต์ คุณสิทธิ์สวัสดีค่ะนะคะจากคุณยายยังสาว คุณเทวีสวัสดีค่ะนะคะ จากคุณยายยังสาว มีโพนอยู่สองลูกเดี๋ยวนี้ มีโพนอยู่ลูกสองลูกเดี๋ยวอ้อยก็สิขุด เพราะว่ารอ <laughs> ลูกหนึ่ง ก็สิขุดตีนออกมาแล้ว กับลูกนี้ มื้อนี้น่าสิค่อยแล้วค่ะ มื้อนี้น่าสิค่อยขุดโพนไปเรื่อยๆนี่ละโพนลูกนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิปลูกผักแหน่จักหน่อย อันนี้ตะถากไว้ตอนที่แล้งๆไหมคะ อ๋อค่ะ <laughs> ก็ยังสาวอยู่คือเก่านี่แหละ <laughs> นี่แหละจ้า <laughs> บาทคุณอ้อย52เอง <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยตาก็ แนมบ่เห็นแล้วว่าซั่น อ่านคอมเมนต์ ก็บ่ถูกว่าซั่น ก็บ่เป็นหนุ่มคือจั่งเพิ่นล่ะเนาะ <laughs> ก็บ่หนุ่มคือจั่งเพิ่นล่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ลุยแล้ว เพราะว่าฝนเริ่มสินั่นแล้ว ก็เลยสิขุดแหน่จักหน่อยค่ะ มีโพนสองลูกสามลูกพุ้นเด้ คล้ายๆ กับ <laughs> บ่ล่ะพี่ <laughs> ปลูกผักนี่ล่ะ เอาไว้ปลูกผักนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวจะลงปลูกผักนี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันสาบมันใกล้สิอันนั้นเบิดแล้วแหมพี่ เพราะว่าที่อันแปลงของอ้อยมันใกล้สิสับออกเบิดแปลนเบิด ใกล้สิเบิดแล้ว ก็เลยว่าสิเอาโพนลงจักอันหน่อย ก็สิปลูกผักกันเนาะ โอ้ยเนาะ จะแม่นเว้าดีกะยังสาวอยู่คือเก่านี่แหละวะ <laughs> แล้วคุณอดุลเด้บัดนี้สาวบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณบุญเรือง สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ นี่ มื้อนี้สิพาขุดโพน <laughs> บ่พาไผขุดโพนดอก ขุดเองนี่ล่ะค่ะ เอาไว้ปลูกอีหยังค่ะ เอาไว้ปลูกผักเฮานี่ล่ะเนาะ ปลูกผักปลูกหยังต่างๆ นี่ล่ะค่ะ ใช้แรงคน บ่ใช้รถดอกค่ะ เป็นคนที่มักนั่นอยู่ สวัสดีค่ะคุณแนน สวัสดีคุณบุญเรืองเนาะค่ะ จากพี่เทวี โอ้ย วัยรุ่นเนาะ ว่าซั่น <laughs> เจ้าเป็นวัยรุ่นติ ฮะ นี่ล่ะมาอยู่ พี่วีค่ะเนาะค่ะ อ๋อ สวัสดีคุณไทยบ้านเนาะค่ะ จากคุณบุญเรือง พี่วีค่ะนะคะ จากคุณแนน คุณแนนสวัสดีค่ะนะคะ จากคุณยายยังสาว สวัสดีค่ะ คุณแนนเนาะค่ะ จากพี่เทวี สวัสดีคุณเทวีเนาะค่ะ จากคุณบุญเรืองค่ะ แม่นบ่ครับ คุณยายยังสาวว่าซั่น เอามันวัยรุ่นครับว่าซั่น เอาวัยรุ่นกับวัยรุ่นตนตัว ว่าแต่อ้อยล่ะเฒ่ากว่าหมู่ เอ้ยเนาะ พี่บุญเรืองสวัสดีค่ะเนาะค่ะ จากคุณยายยังสาว คุณยายยังสาวค่ะนะคะ จากคุณแนน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณแนน ขอบคุณนะคะ คุณบุญเรือง ขอบคุณนะคะ คุณอดุล ขอบคุณคุณยายยังสาว ขอบคุณพี่เทวีด้วยค่ะ ท่านบุญเรืองค่ะเนาะค่ะ จากไทบ้านเลี้ยงเป็ดเนาะค่ะ สวัสดีคุณยายยังสาวเนาะค่ะ จากคุณบุญเรือง คุณแนนซี่ สวัสดีครับ <laughs> อันแนนซี่อ่ะ คนละแนนเด้อ อันแนนซี่อีก แนนซี่กับแนนซี่อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวสิพามาขุดโพนกันมื้อนี้ เบิดมื้อค่ะ แต่ว่าบ่ถ่ายคลิปดอก <laughs> ข้อยเพิ่ง 20 เอง <laughs> อิ้ว 20 หลาย คุณบุญเรือง ไหว้งามๆ ครับเนาะค่ะ จากคุณสุ สวัสดีค่ะคุณสุชา โอ้ยเนาะ เอา เว้าไปว่ามาก็ 20 นาที อ้อยก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ บ๊ายบายเด้อค่ะทุกคน เจ้าคุณนั่น ยายยังสาว 20 ก็ 20 จ้า ว่าซั่น เอิ้นสิบายค่ะเนาะ เจ้าคุณเนาะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณมากมายนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อจ้าเด้อ